สวัสดีครับเลาะเลยลุยเลยนะครับ วันนี้เลาะเลยลุยเลยอยู่ที่บ้านนาโกตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งเรามาจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ท่านผู้ชม อันนั้นมาจากกุฉินารายณ์นะครับ มาเส้นทางกุฉินารายณ์เขาวงเต่างอยนะครับ พอเราออกมาจากกุฉินารายณ์นะครับ เราจะผ่านบ้านนาโกนะครับ ฝั่งขวามือเราจะมีร้านขายต้นไม้เรียงอยู่นะครับ หลายร้านมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เลาะเลยลุยเลยจะพามาชมร้านนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีชื่อร้านติดนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเขาด้านในนะครับ ว่าบอนสีที่นี่มีอะไรบ้างแล้วราคาเป็นอย่างไรเรามาเช็คราคากันนะครับ สวัสดีครับขออนุญาต
ได้ค่ะ
รีวิวร้านนะครับ
ได้ค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านไม่มีเนาะ
เป็นออนจิลาก้าไม้ค่ะ
อ๋อออนจิลาเก้าไม้แต่ว่ายังไม่ได้ติดป้าย
ยังไม่ได้ติดป้ายค่ะ
ครับ อยู่บ้าน
อยู่บ้านนาโกค่ะ
อำเภอ
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
นะครับ วันนี้เราจะมาชม บอนสีสวยๆของ ร้านกันเลยนะครับ ตอนนี้ที่กำลังมาแรงที่ขายดีที่ร้านเรามีตัวไหนบ้างครับ
จะเน้นเป็นสีเบญจรงค์ค่ะเป็น
เป็นสีเบญจรงค์เหรอครับต้นไหนครับ
ค่ะ
สีเบญจรงค์
เป็นต้นนี้ค่ะ สีเขาจะ
อ๋อนี้นะครับ นี่ครับนี่สีเบญจรงค์นะครับ อันนี้ก็สีเบญจรงค์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฮกหลงเหรอครับ
ไม่ใช่ฮกหลงค่ะ สีเขาจะเข้มกว่า
โอ้สีจะเข้มกว่านะครับ
เป็น บอนพื้นบ้านค่ะ บอนโบราณ
เป็นบอนโบราณนะครับ สีเบญจรงค์
ใบเขาจะหนาก้านจะแข็งค่ะ
โอ้ครับ นี่ใบจะหนาใช่ใช่ใช่หนามากเลยนะครับ จับนี่รู้สึกเลยนะครับ ก้านนี่จะแข็ง
ใช่ค่ะ
ครับ ตรงเลยนะครับ ท่านผู้ชมสีน้ำตาลตรงเนี่ยแทงหลอด
เวลาเราลดด้วยสายยางจะไม่หักไม่งอใช่ค่ะ
จะไม่ปลิว จะไม่ปลิวจะไม่โน้มไปตามแรงของน้ำ
สังเกตว่าต้นอื่นจะมีที่เกาะให้เพราะว่าเวลารดน้ำก้านเขาจะอ่อนใช่
อ๋อครับ ก้านจะอ่อนโน้มไปตามน้ำหนักของน้ำนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมอยู่ต้นที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับนี่
650ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมไม่แพงเลยนะครับ นี่ไม่แพงเลย650นี่ราคาเท่ากับฮกหลงทั่วๆไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันหายากกว่าฮกหลงใช่ไหมครับ
หายากกว่าค่ะเป็นบอนพื้นบ้านค่ะ
ครับสีเบญจรงค์นะครับ บอนพื้นบ้านสวยมากนะครับ มีต้นเล็กกว่านี้ไหมครับ หรือว่าอันนี้
มีไซส์นี้ค่ะ
มีไซส์นี้นะครับแล้ว
ฟอร์มกอเลยค่ะ
ครับฟอร์มกอแล้วตัวอื่นล่ะครับ
ตัวนี้จะเป็น เท้าพันตา
เท้าพันตานะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ขอทราบเบอร์โทรติดต่อก่อนนะครับ เราขายออนไลน์ด้วยนะครับร้านนี้ถ้าเกิดใครชอบตัวไหนหรือว่าสนใจสินค้าบอนตัวไหนก็โทรสอบถามได้
ค่ะ
ด้วยเบอร์นี้เลยนะครับ
061
061
171
171
9878ค่ะ
78 ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ
061-171-9878 ค่ะ
ครับผมมีไลน์ด้วยไหมครับ
มีไลน์ค่ะ
เบอร์นี้ก็คือบันทึกไปก็ขึ้นไลน์เลย
เบอร์นี้ ขึ้นไลน์เลยค่ะ
ได้เลยครับ ติดต่อทางไลน์แล้วก็ให้ส่งรูปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ต่อไปครับ มีต้นไหนบ้างครับที่ นำเสนอ
ตัวนี้เป็น ปีกกินนารีค่ะ
ปีกกินนารีนะครับ ท่านผู้ชม ครับ
ค่ะ
ฟอร์ม
ฟอร์
สามต้นเลยฟอร์มกอครับ
มกอค่ะใบเขาจะสีหวานสวยค่ะพริ้ว
หวานสวยพริ้วครับ ปีกกินนารีนะครับ ต้นเท่าไหร่ครับนี่
ฟอร์มกอที่นี่600ค่ะ
600เองท่านผู้ชม600เองนะครับ เนี่ยสามต้นเลย600รีบคว้าเลยนะครับ แล้วต้นนี้ล่ะครับ ฟอร์มกอใหญ่ๆเนี่ย
ฟอร์มกอตัวนี้เป็นที่1,000ค่ะ
1,000นะครับท่านผู้ชม ดูหนอ
กอเยอะมาก
เต็มเลย อันนี้คือ
อันนี้เป็น
เป็นสหัสเดชะหรือว่าเป็นกวนอู
กวนอูค่ะ
กวนอูนะครับ นี่อูเต็มเลยท่านผู้ชมหน่อครับ นี่ถ้าใครเร็วเนี่ยได้ก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่กวนอูนะครับ ฟอร์มกอใหญ่1,000แค่นั้นเองครับ นี่ มีหัว
มีหัวแน่นอนค่ะรับประกัน
ทุกต้นมีหัวรับประกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แล้วมาอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นฮกหลงค่ะฟอร์มนี้ 600ค่ะ
ฮกหลงนะครับ นี่600เองครับ นี่ท่านผู้ชมหน่อเต็มเลยครับ600ครับ โอ้โหร้านนี้นะครับ ถือว่าราคาเท่าที่ผมรีวิวมาร้านนี้ถือว่าราคา สามารถ แตะจับต้องได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่600ทุกต้นใช่ไหมครับ
ตัวนี้ให้ได้550
อันนี้ลดได้อีกนะครับครับ
จ้า
ท่านผู้ชมแสดงว่าถ้าใครโทรมาเนี่ย สามารถคุยราคาได้ใช่ไหมครับ
คุยราคาได้ค่ะ
ต่อราคาได้นะครับ
ได้ค่ะ
มีอะไรอีกครับนี่ข้างล่างก็มี
ตัวนี้เป็นบับเบิ้ลแดงค่ะ
บับเบิ้ลแดงนะครับ ท่านผู้ชม
สีเขาจะสวยมาก
ครับ สวยมากแทงหลอดออกมาเพิ่มมีสองต้นนะครับ ต้นเดียวนะครับ เนี่ยแต่ว่ามี1 2 3 4 5 5ใบแล้วก็อีกหนึ่งหลอด อยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่ที่450ค่ะ
450นะครับสวยงาม
ตัวนี้เป็นบ่อเงิน
บ่อเงิน บ่อเงิน
บ่อเงินอยู่ที่700ค่ะ
700เองท่านผู้ชม ครับ นี่700ครับ700ครับบ่อเงินมีหัวด้วยใช่ไหมครับ
มีหัวด้วยค่ะ
นี่ครับ เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกเยอะเลยนะครับ นี่ต้นใหญ่นะครับ น่าจะหัวใหญ่ อันนี้แหละครับ
ฟอร์มนี้อยู่ที่500ค่ะ
500นะครับสองต้นเลยนะครับ
สองต้น
ท่านผู้ชม ดีกว่าเราไปซื้อต้นเล็กที่250 นะ
สองใช่ค่ะ
ผมไปสัมภาษณ์มาบางร้านเนี่ย250ต้นเล็กๆใช่
ต้นเล็กๆที่ชิ้นผ่า
อันนี้500ครับสองต้นใหญ่เลย ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะมายกเอาก็ได้ ครับ อันนี้เป็นกวนอูใช่ไหมครับ
กวนอูค่ะ
ครับ นี่มาลุ้นราคาตัวนี้นะครับนี่
ไก่สุดสงวนค่ะ
ไก่สุดสงวนเนี่ยเป็นบอนที่แบบว่าคนสนใจมากแล้วก็สวยมากๆเลย เดี๋ยวรอลุ้นราคาฟังจากแม่ค้า
ใช่
ถามเลยครับนี่ กระถางละเท่าไหร่ครับ
700 ค่ะ
นี่700ครับท่านผู้ชม700ครับ นี่โอ้โหครับมีหัวใหญ่ด้วยนะครับ
กำลังกัดสีเลย
นี่น่าจะหัวใหญ่เห็นโคนไหมนะครับ กัดสีสวยครับ นี่แล้วมาต้นต่อมาครับ
ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ใบแข็งนะครับนี่
ใบแข็งก้านแข็งค่ะใบหนาก้านแข็งค่ะ
ครับ ครับ ราคา
ราคาอยู่ที่800ค่ะ
800นะครับ มีหน่อ2หน่อนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่แต่ต้นใหญ่ใบสวยนะครับเนี่ยสีสวย ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
ไม่มีชื่อค่ะ
ครับไม่มีชื่อนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ อันนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เช่นกันค่ะ
ลูกไม้เช่นกันครับ สีแดงสวยครับ
สีแดง
ต้นเท่าไหร่ครับ อันนี้
800เหมือนกันค่ะ
800นะครับท่านผู้ชม อันนี้แหละผมสะดุดตาแล้วค่ะนี่นะเหมือนผมเคยเห็น เดี๋ยวให้แน่ใจเดี๋ยวถามแม่ค้านะครับ ว่าชื่อต้นอะไร
รวยล้นฟ้าค่ะ
รวยล้นฟ้านี่แหละครับรวยล้นฟ้านะครับ ดูราคานะครับคันนี้รอฟังราคาว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง ตัวเนี้ยผมเองคุ้นเคยหลายๆร้านเลยเป็นไม้ยอดนิยมของแต่ละร้านเลยนะครับ รวยล้นฟ้าเนี่ยอยู่ต้นเท่าไหร่ครับ
450ค่ะ
450อ้าวจริงเหรอ
ค่ะ
เนี่ยผมเอาเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับลดอีกได้ไหมถ้าผมเอาอ่ะ
ได้เลย ราคานี้สุดๆแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ <laughs> นี่ผมชอบต้นนี้ครับ นี่โอ้ครับ เดี๋ยวไปต้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจัดแน่วันนี้ครับ นี่ผมครับ อันนี้ครับ อันนี้คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะอันนี้ครับ เป็นอะไรนะครับ
เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ
เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ ฟอร์มกอเลย ท่านผู้ชมอยู่ที่
อยู่ที่300ค่ะ
300อันนี้ติดไว้250 <laughs> ได้อยู่เนาะถ้า 350ครับ
ได้อยู่ค่ะ
นี่ครับ ตามราคาที่ติดไว้นะครับ อันนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เป็นลูกไม้ก้านดำค่ะ
ลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ ต้นเท่าไหร่ครับ อันนี้
300ค่ะ
300ผู้ชมมีหน่อด้วยครับ นี่เยอะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมีที่อื่นอีกไหมครับ บอนเราหมดแค่นี้เหรอครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ประมาณนี้มีเบบีรุ่นเล็กลงไหมครับ
เบบีมีค่ะ
เบบีรุ่นเล็กลง ขอชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูเบบีนะครับ นี่บอนขอบคุณครับคุณป้า นี่ครับ เบบี
บีบีด้านนี้
สวยๆครับ นี่ นี่ครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นมิ่งมงคลค่ะ
มิ่งมงคล
350
350
ตัวนี้เป็นลูกไม้
มิ่งมงคลเป็นลูกไม้ครับ
ค่ะ
เบบีของพวกรุ่นเล็กๆนี่มีของอะไรบ้างครับ ที่มีรุ่นเล็กขายราคาระดับ
ก็ส่วนมากก็จะมีมิ่งค่ะ
ส่วนมากมีมิ่งมงคล
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นฮกหลง
ครับ เป็นฮกหลงครับ
ก็จะม
อันีนี้
สตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่สตาร์อันนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เป็นหงสุวรรณค่ะ
หงสุวรรณนี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ยังไม่ขายค่ะเป็น
โอ้ครับ
ตั้งแม่
โอ้จะเอาไว้ตั้งแม่มีลูกกว่านี้อีกไหม
ไม่มีค่ะมีต้นเดียวใช่ค่ะ
มีต้นเดียวนี่ใช่ไหม <laughs> ผมสะดุดตาเหมือนกันนะต้นนี้นะ <laughs> เออครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้างครับ มีอีกไหมครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันกับที่อยู่ด้านหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าเป็นรุ่นเล็กลงมา อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้เป็นเท้าพันตาค่ะ
อ๋อเท้าพันตาเท่าไหร่ครับเท้าพันตาเนี่ยขายไหมหรือว่าตั้งแม่เรา
ตั้งแม่ค่ะ
ครับ ตั้งแม่นะครับ ส่วนมากแล้วอันไหนที่เราไม่มีเราก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เราเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อันไหนถ้าเกิดยังไงนะครับ ถ้าเกิดยังไง ถ้าต้องการตัวไหนก็โทรสอบถามได้
โทรสอบถามได้ค่ะ
ครับว่ามีตัวนี้ไหมมีตัวนี้ไหมราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ ได้ค่ะ
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางเนาะ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็
เดี๋ยวจะส่ง
ครับ
รูปไปให้ดูด้วย
ครับส่งรูปให้ดูด้วยก็ติดต่อทางไลน์ที่เบอร์
ค่ะ 061
061
171
171
9878 ค่ะ
9878 นะครับ ร้าน
ออนจิลากล้าไม้ค่ะ
ออนจิลากล้าไม้อยู่ที่บ้านนาโก
บ้านนาโกค่ะ บ้านนาโก ตำบลนาโก อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ โทรสั่งซื้อกันมาเยอะๆนะครับ ซึ่งเป็นบอนที่ถือเท่าที่ผมสัมภาษณ์มาแล้วก็ดูมาเนี่ย ถือว่าราคาเนี่ยจับต้องได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ นี่ครับ คือไม้สวยๆนะครับที่อยู่ร้านนี้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ